โอ้ยมันยากก็ต่ำออกพอได้มันต่ำนี้นี่ มันอยู่ในหลุม บาดที่โทเอาออกได้ยังเงื้อท่านแล้ว โอ้โหโหมันจะออกอยู่ดีตัวนี้ แสดงมาห้อยดันได้โดนแล้วตัวนี้ ต่อยค่าพันปี โอ้ยมันยากก็ต่ำออกพอได้มันต่ำนี้นี่ มันอยู่ในหลุม ดัน โอ้ยแล้วแล้ว ตายมาบ่ทัน นะครับเก็บหัวงานแหละ เรียบร้อยแหละ โอ้ยว่าสิมาทายอัน เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ไถหางสามครับ มาหอดมันเลี้ยวล่ะ แปลงที่เคยไถหางพ่วนไว้นี่ อ๋อก็ไถงามแต่ หญ้าหกบ่เหลือเลย หืม บ้านละบ้านละเมื่อบ่ ครับผมจะขี่ผมจะขี่รถมาหอด นะครับ เลี้ยวแหละ โอ้ มาบ่ทันจ้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาบ่ทันจ้อย แล้วแหละ
แล้วนะครับแล้ว
โอ้ยตายเลย เหลือแปลงไหนอีกนี่
เหลือข้างใต้ครับผม
อ๋อข้างในคุณบ่ เที่ยงเลยกินข้าวเที่ยงก่อนบ่
ว่าเตียนเอาต่อออกสักวัน
ฮะ ต่อยัง
ขันต่อว่าออกกินเขาว่าแซ่บไหม
โอ้ เอาต่อบ่นึกว่ามันเจ็บหัวงานไหม โอ้ยมาประทานจ่อยเฮ้ย โอ้ย นี่ครับ
เนี่ยเนี่ยว่าต่อบ่ออกก็ต้องไปกินเขาเด้อนะ
เมียต่อพ่อออกก็ต้องไปกินข้าวเมียว่าปฏิโท มันสิออกวะล่ะ ใส่ล่ะ โอ้ห้อยเพิ่นนั่นห้อยเพิ่นบากไว้เด้อตัวนี้ โอ้ ต่ออยู่ค่าพันปีได้นี่ ว้ามึงกันนะมันเฮ็ดแนวใด อ๋อ แต่ว่าห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นเจียดไว้แล้วล่ะ บาดที่ทูเอาออกได้เงินท่านแล้ว มา อย่างหน่อยๆมาเห็นดันตัวก็ยังดีดอก ว่าเสียมาไทยมาไทยหางบุกเบิกครับ มาประท่านแล้วล่ะ แปลงนี้สิบหกไร่นั่นนี่ แสดงว่าห้อยเพิ่นดันไว้จะโดนแล้วนี่ โอ้เกือบเกือบมันบ่ได้ช็อตเด็ดตัวนี้ผม เอา คลิปนี้กับว่ามึงตัวแรงนะครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ของเสียทวัฒน์นะครับไร่สุภโชค งัดต่อยอยู่ข้างกันนะครับ บ่ได้เห็นมาไทยหาบุกเบิกเข้ามา มึงเพิ่นงัดต่อก็ได้ครับ โอ้โหโหมันจะออกอีกตัวนี้ โอ้ออกแล้วครับ แสดงว่าห้อยดันได้โดนแล้วตัวนี้เป็นชั่วโมงที่มึงสั่งมึง นะครับห้อยห้อยดันไปโดนเลยเด้นี่กองไงนึง ต่อยค่าพันปี เอาออกได้สิเอาไปได้บ่ อันนี้แค่เซนะยังไม่ล้ม อืม อ๋อดอกไงไงก็รถรถ ตำได้ที่ติง โอ้เกือบมาบ่ทัน โอ้ใครอยู่ครับมันบ่มีอันหากเกี่ยวมันมีแต่หากฝอยมันเพิ่นปาดออกเบิดแล้ว โอ้เสียงลั่นดีเลยครับ โอ้ยมันยากก็ต่ำออกบ่ได้มันต่ำนี้นี่ มันอยู่ในหลุม เมียบอกว่าหันต่อนี่พวกออกบ่ต้องเมื่อกินเข่าวว่าซั่น โอ้ยังใครนะผมยังมาทันอยู่ นี่ละงานยากบ้านเนี่ย ผมได้ยินเสียงอยู่บ้านผมครับผมเลยลงมามันมันบ่ไกลจากบ้านเนาะประมาณกิโลหนึ่ง พอดีมาแต่ธุระครับ คิดว่าน้องไทยบ้านแล้วที่แท้ยังมาแล้วแล้วครับ เดี๋ยวมามึงนึกว่าเก็บหัวงานที่แท้ยังงัดต่ออยู่ค่าตัวนี้ ยิ้มแล้วยิ้มแล้วได้กินข้าวเที่ยงมาเนาะบาดนี้เนาะ อารมณ์ว่ายากปานใดครับเอาหนีนี่ตี้มันอยู่ในหลุมบาดนี่ ต่อกับรถหนักข้อกันนะรถบาดนี่ โอ้ ต้องต้องดันดินลงมาถมกล่องซะก่อนครับ ดันดินลงมาถมหลุมนี่ไว้ซะก่อนหลุมมันเนี่ย กระสันงัดบ่ไปแน่นอน เสียงลั่นสนั่นหูดีเว้ย โบหวานแหววเลยครับช่างป้อมเทอร์โบจัดให้ อ่าสมแล้วหวานงัดออกว่า ตอนล่มบ่โดนซ้ำตอนเอานี้ครับ อืมได้กินข้าวเที่ยงมาเนาะสวัสดี ตัน อู้ยไงครับไงเนี่ย เสี่ยวนี้ได้เวลาเอามันดีไม่นี่เป็นยังนี่ มันก็บ่ติง โอ้ติงแล้วติงแล้ว โอ้ย <laughs> ต่อก็รถซ้ำกันแล้วรถ เออเอานี้บ่ได้บ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้อ โอ้ยมันครับต่ออยู่ข้ามันอยู่ข้างทางนะครับ ตัดจากว่าจากสุดเลยเด้อนี่ อ่ะกระดัดดินลงมาถมไปซะก่อน โอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อนครับผมเอาเดี๋ยวจังมาตามกันต่อเนาะ แดดท้าเที่ยง